สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้ ถ่ายไว้ตอนดึกนะ ภาพอาจจะมัวนิดหน่อยเนาะ วันนี้พี่เมย์จะมารีวิว อ่า อ่ะ มาดูกันเลยนะคะ สกุชชี่ นี่ อยากจะบอกว่าตัวนี้สโลว์มากๆเลยค่ะ เพิ่งซื้อมาน่ารักไหมคะ เป็นแบบพวงกุญแจด้วยนะ เนี่ย ตัวนี้พี่เมย์ซื้อที่เซ็นทรัลเชียงรายนะคะ อ่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปดูกันเนาะ ตัวสกุชชี่ ไม่ ไม่ได้ดูชื่อร้านนะคะ รู้สึกจะอยู่ที่ชั้นสาม เดี๋ยวลองมาดูความน่ารักของตัวนี้นะ มาดูกันใกล้ๆเนาะ อ่ะ พอดีว่าวันนี้จะถ่ายแค่เฉพาะกล้องหน้านะคะ อาจจะมัวไปหน่อยเนาะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะ นี่หน้าตาของตัวสกุชชี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ เจ้าเขาเรียกตัวอะไรอะ หน้าแบบ คาวาอิคาวาอิ <laughs> น่ารักอะ อ่า เดี๋ยวดูมาลองมาดูความสโลว์ของมันเนาะ พี่เมย์จะค่อยๆบีบนะ ไม่บีบแรง แล้วก็ค่อยๆปล่อย อ่า นุ่มค่ะ สโลว์มากเลย เดี๋ยวบีบแรงๆเลยนะ ดูมือพี่เมย์สิคะ <laughs> บีบแบบแน่น อุ้ย มันสโลว์ค่ะน้องๆ ดูสิคะ สโลว์มากเลยนะ นิ่มมากเลย แล้วก็แบบว่ามันเหมือนแบบ ยังไงอะขนมแบบฟูๆแบบฟูฟูเนี้ยค่ะ น่ารักด้วยนะคะ เป็นแบบ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบเนี้ย เป็นเหมือนครึ่งวงกลม ด้านหน้าก็จะเป็นแบบตัวนี้เนาะ น่ารักนะคะเนี่ย อ่า อ่ะ สำหรับใครที่มาเข้ามาดูรีวิวพี่เมย์นะ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดมีคนมาติดตามพี่เมย์เยอะๆแล้วพี่เมย์จะแจกสกุชชี่เลย แจกของแบบ ของสะสมด้วยแต่รอมีคนมาดูเยอะๆก่อนนะคะ ยังไม่มีใครติดตามเลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นตัว อักษรภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่รู้ความหมายไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร มันมีหลายหน้าให้เลือกมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้พี่เมย์ชอบหน้าแบบนี้หน้าดูแบ๊วๆเลย น่ารักมากเลย นี่ค่ะ อ่า มาดูกันใกล้ๆนะคะ นี่ แบบเต็มๆเนาะ นี่ บีบให้ดู บีบให้ดู เอาแบบบีบแบบ นั่นแบบอย่างนี้เลยนะ อ่ะคายคาย อุ้ยมันสโลว์อะ แบบสโลว์มากเลยแบบฟึบเหมือนฟองอากาศบีบ ถ้ามันเป็นฟองน้ำทั่วไปนะคะ มันจะไม่สโลว์แบบว่าค่อยๆออกมาเนาะ มันคือยุบก็ยุบเลยอะ แต่ไอตัวสกุชชี่นี่คือมันมีความพิเศษของมันก็คือ เวลาบีบแล้วมันสโลว์แบบนี้นี่เอง เด็กๆถึงชอบ อ๋อ ดูสิ เนี่ย แบบ พยายามทำมือเบาๆนะ เนี่ย มันจะมีความสโลว์ของมันอยู่ ทำมือแบบ ค่อยๆปล่อย มันสโลว์มากเลยค่ะน้องๆ เนี่ย ราคาไม่แพงด้วยนะ แต่ไม่ขอบอกว่ากี่บาทนะ ยังไงก็ลองซื้อมาเล่นกันดูนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้ วันหลังพี่เมย์จะมารีวิวของเล่นตัวอื่นให้ดูอีกเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่เมย์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ นี่ บ๊ายบายค่ะ